สบายดีตอนสวยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มาร้านสีเขียว พาเหนือน้อยมากินกุ้งว่าซั่น ย่าเทนเพิ่นโทรหา กินกุ้งเด้อว่าซั่น ก็เลยมา
เดี๋ยวอีหลามันเก็บไว้แล้ว ไปไว้อีหลา บัดนี้มันน้ำเศร้าแหละ
ขาย เลยขายดีแล้วกันฮอด
แม่สวัสดีพี่น้อง มาได้ทันเวลา เอาไปเสื่องนอกลูก
เอาไปทิมมาแทน ทิมขี้มา
พากันมังกรน้อยเป็นไข้บ่หรือแนวใด
อ๋อ
คอ
โอ้ย ข้อยอยากกินข้าวเหมานำเด้
สวัสดีป้าลุง
ข้อยอยากกินข้าวเหมานำเด้
เป็นทิศหนึ่งจะลง
อยากกินนำแน่
คันกินยาง่ายก็บ่เฮิงดอก สองสามมื้อเนาะ
มื้อสองมื้อมันก็
เซาโลดได้
อันนี้เอาได้
บ่ได้จักที เมื่อวานนี้บักแฟนมาน่ะได้กินแน่เนาะ เมื่อวานนี้บักแฟนมาน่ะได้กินแน่ว่ะ
น้องจักเดียวหายังน้องนะ
วันนี้ก็โทรไอ้เข็มไปเบิ่งเมืองไทยก็มาซะก่อน ร้านกินยา
เจ้าแล้ว เจ้าแล้วนั่นแหละ เจ้าแล้ว
บ่ บั้งไฟกำลังได้ที่
กำลังวิว
กำลังวิวเด้เฮ้ย บ้านใหญ่เด้
มาด่วน
จำเสื้อนะ ซื้อลงมา เฮาไอนะ เฮามากินเบิดห้าหกเม็ดแล้วไข้แน่ เออ
นั่งหา
ไข้แน่แล้ว หมาเป็น เอาไปหมากินเบิด เจ้าของมันกิน
พากัน
เป็นรอย สามโต
สิเลี้ยงกุ้งบ่
รถดับเพลิง
โอ้ โอ้ รถดับเพลิง
มีรถดับเพลิงมาอีกได้
อ๋อ เขาจะไปฉีดกันแถวนั้นแหละมันไงนะ
ไอ้รถดับเพลิง รถดับเพลิง
บ่ได้ยากนะ เขาว่าเรื่องเงินนะ
ย่านบั้งไฟตกกองเฟือง ย่านบั้งไฟตกใส่กองเฟือง
จะกองหัวจะกองเฟืองจะ
ป่าจะกองเฟือง
มีเรื่องอย่างบ่
ว่าจะภาพมันเอ่ยปากละเชิญมาเด้
รถนี่นะ
มันบ่ได้ยากเลยเนาะ
เจ้าบ่ได้ยาก ไม่ได้ว่าพ่อให้เดิน
บ่แม่นญาติยังบ่เห็นเขาไป บ่ไปเลยเนาะ เขาไปเบิ่ง
เจ้าพ่อ
มาอยู่นี่ก็มาม่วนนำกันอยู่นี่เนาะ
เจ้าภาพกระเทิงเขาเจ้าเลย เอ้ย เขาเจ้าสิย้าน
สิให้เขาเลิกโรงเรียนบ่
หน่วยจักแล้ว อ้ายยังหนังสือ
ยังซื้อตื่นเอ้ย
หน่วยเขาก็ห้องแล้วบ่เอิ้นเขามาจักเทื่อ
เขาก็เลิก
เลิกก็บอกเขาก็มา
ยังบ่ได้ไปใส่อยู่บ่
อืม
อาที่ไปบอกเขาก่อนเลิกซาดาวเอ้ยไปกินมันแล้ว มีเวียไป มาแม่
<laughs> บ่ว่าอะไรกินเบิดแล้ว
กินข้าวก็โจกเข้าไปคลายปวด
เย้ว่าซั่นออกมา
บ่เพิ่นบ่ให้นางสูบให้แข่งแดด
<laughs> เนยมันเป็นนักเรียนปลอมกันน่ะซะ เรียนปลอมตัวมาบ่ได้ไปเรียนนำหมู่ปลอมตัวมา เป็นที่เรียกกุ้งเด็ก
ไปที่เลี้ยงกุ้งเด็กเพิ่นใหญ่จะดี
ๆอืม
เพิ่นมีน้ำใจเลี้ยงเด็กให้มีความหูความรักห้ามเฮียนเขียนอ่านก็ให้ได้ให้ดีเพิ่นน่ะ ให้เป็นเด็กประเสริฐเพิ่นน่ะ
มาแล้ว นักเรียนก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยสามสาฮอด30อยู่
จังว่า
บ่ฮอดดอกเนาะ
ก็สิ
ประมาณ20กว่านี่บ่จัก
ก้าวไปเจ้าอะไรเจ้าเหาะไปเจ้า
เดี๋ยว30เนาะ
เพื่อมาโหคนนั้นยังอยู่ในก็มี
อืม แซวแซวอยู่
แม่นมีความอุดมสมบูรณ์
อืม
ร้ายได้อ้ายเหมือนร้ายกว่ามือลูกศิษย์
บ่
มามามาขึ้นมาตูเพ
มือลูกศิษย์บ่ร้ายปานนี้
มาคือตูบัดนี้มา
มานั่งโตบเอาธงวางไว้โต๊ะลูก
ทงไว้โตเด้อบ่เอามานำมีแต่กระโต
ธงวางไว้โต๊ะอย่าตำเล็กน้อยเด้อ
วางไว้โตเสื้อผ้าแก้ไว้เบิด
ขึ้นตูบขึ้นตูบ
ตูแปลงเป็นระบบระเบียบ
กูไล่ตาเด้อโห
ปัดปวกหลังเขาหู้
นั่งลงนั่งลง
นั่งลุมลูกนั่ง
อย่านั่งสั้นสูงเด้ออย่า
นั่งลุมนั่งลุมนั่งลุม
นั่งต่ำๆเด้อนั่งต่
นั่งคือเก่าปินนาใส่สั้น
ำเออบ่ให้นั่งสั้นสูง
ปินนาใส่ตั้งหน้า
เออ
กินจนใหญ่แล้วยังบ่จืดบ่โถ
ปินนาเขา
ปินนาตัวนี้ เออตรงกลางก็นั่ง
นี่เด้คือบ่ขึ้น อยู่ๆ เลย เต็ม
คนวะ
จักคนมื้อนี้มาโรงเรียนจักคน
ยับออกมา
เอา จัดไป
ยับออก เออ เดี๋ยวมา มา เบียดมา
เอายับเข้าไปพุ่นก่อน ไปทางพุ่นก่อน ไปพุ่นลูก เอาไปจนชนพุ่นเด้อ เออ
ไป ไปนั่งกิน
หน้าคนในสองสี่
ไม่ได้แก้แล้วมาทำ
มันได้จักจานเลยนะ เอาลงมาเลย มา
มาจานหนึ่งวันนี้ ระวังตรงกลางให้แล้วเดือน
อยู่ท้องท้อง อยู่พี่ท้อง อยู่ลุ่มสามค่ะ
เต็มเลย
เอา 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 นี่ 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 กินกัน ยับมา ยับเอากัน
ตะวันน้อยได้หยัง ฮะ หาได้หยัง กินปีโป้เสย
ตะวันน้อยไปเซิร์ฟกุ้งเลยเนาะ
เออ
เต้นไว้ให้แล้ว ตะวันน้อยถ้วยหนึ่ง
นะ วันนี้กับข้าวจะสอบเลย วันนี้กับข้าวจะสอบเลย เจ๊ดำ
เฮ้ย น้อย เอาหน้ากูเติมนะเฮ้ย
หมาดำ เนี่ยนี่ก็
ตอนนั้นก็ซิวๆ เลย เต็มกระต๊อบน้อยหนึ่ง หลังจากจะคน
อันงั้นอยากกินไว้ก็บ่ต้องแกะลูก
แต่ว่าอยากเต้นลูก มีหมู่นั่งอยู่ได้ นั่งอยู่แดบแดบแดบอยู่ได้
แม่ชวนนั่งซื้ออยู่ไปแม่
โอ้ย พวกเอ้ย ตั้งแต่โคกขึ้นแข่งเมื่อยดึงเด็ดเด็ด
แม่ว่าไปนั่ง ไปนั่ง
มาสิเฮ้ย เอาเห็นอยู่ เห็นอยู่
นี่นะนี่เฮ้ย ไปเซิร์ฟบั้งไฟนี่มันยากนี่
มันจังม่วนเนาะ
มันจังม่วน
มันจังบ่ได้ถ่าอันเต้น
ไปแล้วเจ้าข้าว ไปแต่งตัวงามนั่นขึ้นเขาเลย
นั่นแหละ แต่งามบ่เต้นมันแม่จักบาท
ยังลูกยัง เฮ็ดนั้นเด้นี่ นี่ ดื้อเด้อนี่ เด้อนี่ เจ้าบ่ย้านบ่นี่
ดื้อบ่
เด็กน้อยได้ข่อยเอามาให้ หามเลือกสีเด้อ
อาจารย์ให้เขาหน่อย เออ มันเลือกสี อ๋อ อาจารย์ก็อันทีมอันนั้นเลย
น้อยๆ มาเบิ่ง
อย่าตีกันเด้อ ข่อยเอาไปได้แต่ละซอง
เนยก็มาเด้อ
เนยก็มา ณัชชาก็มา นักเรียนปลอมมื้อนี้
แม่เห็นอยู่ผู้บ่าวน้อยนะ
จ้านี่ลูก จ้านี่
ใช่แหละ
บ่าวน้อยก็แนมหาอยู่
อยู่ในหมาที่นอนนั่นนะ ว่าจะเป็นสาวอยู่แน่ ไปแนมหาอยู่หนทาง
ชุดก่อนน่ะน้อยกว่านี้บ่
ชุดก่อนน่ะน้อยกว่านี้ แซ่บบ่ ไปแซ่บ ชิมเมื่อคืน
เป็นอยู่มากับ
ปลาหมึกก็กินเด้อ ปลาหมึกเด้อ
พันเลือกสีเด้อ
อาจารย์มาอีกแล้วนะ
เอาจารย์ แล้วก็ลูกทางใน จะได้แล้วลูก
มันสิจกตากันอะไรทางนี้นะ ห้าคนหกคนนี่
นี่กูยืนอยู่นะ อยากเด็ดน้ำลูก กันละบ่ ใครยังบ่ได้น้ำ ยกมือขึ้น
ยังบ่ได้ได้แล้ว
อ้าว
ยังหลายจ้ะเฮ้ย
<laughs>
ยังหลายจ้ะเฮ้ย
ผู้อยู่กลางบ่ได้
เอามาจานสองสบาย เอามา ถ้วย เอามา เอามา พอ พอ
พ่อกับลูกตีเฮาเฮ้ย
พอแล้วลูก พอแล้ว
อ้าว ไผทันได้น้ำนั่น เออ ใจเย็นๆ ลูก
พี่ พี่ มาแบ่งเอากุ้งพี่
นางนาเดีย
มาแบ่งเอาทางนี้ไปพูด
อย่าปีนลูก อย่าปีน อย่าปีน อย่าปีน
กูเลยเฮ้ย ยังเฮ้ย
หยิบโลด หยิบเอา
มาข่อยถอดสิเจ้าเจ้าให้
กุ้งนะ หยิบไปหั่น เอาเถอะ มันสิบ่ทั่วเทิงกันนี่ โอเคมาเพื่อน
แล้วน่ะได้กินหยังเอ้อ น้องกินหยัง
ใส่กองลงหั่นบ่ แกะกินมากองลงมึงดูนะ
เป็นขยะอยู่
เอาออกนอก
พอบ่แม่
10 โมงปลาย ถือว่าเลิกโรงเรียนเลย
วันนี้แล้วนี่ สากกันเอง สากกันแม่ ให้เอื้อไปถูก เออ เอาสากกระเบื้อง
มันสุกแล้วบ่
ยินบ่ ณัชชากับเนยนะ ขาดแต่โฮงเฮียน หาแต่หน่อไม้ อีหลีบ่ เอ้า
แม่ ต้องให้ใส่แม่ก็
มาโฮงเฮียนเด้อ บัดนี้เสียงจบสั้น
โอ้ย อันนี้บ่โทรก็ได้ เขาบ่ได้ถอดขาวๆ นั่น
ขาวๆ คือเฮาไปเกี่ยวนาเจ้านะแม่
แม่น
เขาเอิ้นดอกขาวเจ็ดเด้
ฮะ
11 ได้เจ็ด
สมเด็จ
เออ
ขาวๆ หยาบมันเลยจ้า
เออ ขาวๆ เจ็ดเขาก็ใส่ คันเจ็ด บ่แม่นมาละคันเจ็ด
ฮ้อนมาจัก
ไปหาเราไปดื้อแล้วนั่งก็มา
เงินผู้หญิงจะเราอ่ะ สุดยอด เราบ่ได้ย่านเราได้นี่นะ
หัวมันนี่ก็กินแล้วลูก มันเป็นเนื้ออยู่ในหัวมันนี่
นี่
แต่งตัวเป็นปลอมเป็นนักเรียนมามื้อนี้ นี่ปลอมเป็นนักเรียนมาสองคน ซั่นสิบ่ได้กินนำหมู่แล้ว ต้องปลอมเป็นนักเรียนมา เนยก็ขาย โอ้ย อากาศฮ้อนเนาะ จักสิ
ไผสิเอาน้ำ
วันจันทร์แล้วมาโรงเรียนเด้อบ่
มาแล้วใกล้สิเซ็ง
ใกล้สิเซ็งแล้ว บ่ได้ขึ้นห้องบ่นี่
ต้นเดือน 5 นี่ก็เซ็ง เริ่มเซ็ง 12 หา 6
วันที่ 3 หาวันที่ แถมว่าซั่น 10
แทนว่าหน่อยดิ
ชิมแล้ว สบายดีพี่น้อง
เฮ้ย ของแถมธรรมดาเนี่ยเฮ้ย
ไปกินแหน่นั่นน่ะ อย่าหวานได้แนวหวานๆ น่ะ เออ หลับหูหลับตากิน
สิได้บำรุงผิวพรรณ
ได้กับค่ะ เป็นงานขึ้นเพื่อนบวกน้ำเนียม
เออ เพิ่นจะบ่หัน
บ่หันแน่จริงๆ
เพิ่นได้ฟิว เพิ่นเลยบ่สนใจหยังทางนั้นแล้ว
เองเราบ่ม่วนเฮ้ย เองบ่ม่วนคือ
แม่นม่วนดิ โดย
ม่วนนำบักหนูผูกไปนำบ่
บ่ได้ไปได้คืนนี้ จนเดิกจังได้เห็น
หนูย่างออกมานอก แล่นมาหาหนู
ไปกับยายไล
ไม่ใช่ ไม่ใช่นางช้างหรอกสัตว์ ไม่นางช้าง เต้นนำกัน เต้นนำกัน แต่ยังไม่เห็นนางช้าง
เพิ่น
บุญใหญ่กุ้มพี่น้องเอ้ย ครับ ตัว พ้อกันใหม่พี่น้อง ขอบคุณหลายที่มารับชมเด้อ
ว่ามาเว้ย